ค่ะเด็กๆป หนึ่งทับหนึ่งของคุณครูหยุดยาวสามวันนี้คุณครูมีการบ้านให้กับนักเรียนนะคะเป็นการบ้านตามหาคำศัพท์ที่อยู่ในบ้านของนักเรียนเป็นคำง่ายๆค่ะลูกคุณครูจะให้หนูฝึกสะกดคำแล้วก็เขียนคำจากสิ่งของที่มีอยู่ในบ้านของนักเรียนง่ายๆคนละหนึ่งสิ่งก็พอนะคะจากนั้นเนี่ยให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอพร้อมกับสิ่งนั้นๆส่งคุณครูทางกลุ่มไลน์สายชั้นเรียนค่ะ ส่วนภารกิจครั้งนี้คุณครูมีคะแนนให้หนูสิบคะแนนคุณครูรอชมผลงานของนักเรียนนะคะ ท้ายคลิปคุณครูมีตัวอย่างของที่ป หนึ่ง ปีการศึกษาที่แล้วเนี่ยให้นักเรียนดูด้วยแต่คุณครูว่านักเรียนน่าจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างกันไปรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ
นี่ค่ะ
แล้วเจอ
หนูชื่อเด็กหญิงวลิศราหมอปลา เลขที่ยี่สิบสองชั้นประถมศึกษาปีหนึ่งป หนึ่งทับหนึ่งค่ะ หนูจะมาสอนคำสระอูค่ะ งอ อู งู สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอรินดาจาวันนะคะ เลขที่สามสิบอยู่ป หนึ่งทับหนึ่งค่ะ วันนี้หนูจะมา อ่านคำสระอูให้ฟังค่ะดออูดู ลออูลู ปออูปู ดูลูปู สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงปัญญากรพงศ์สุภาเลขที่สามสิบสองค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนสระอูค่ะ ขอ ถูขอบคุณค่ะ